ถ้ารวยแม่งชิบหาย ขึ้นขึ้นลงลงชิบหายอย่างเงี้ยเนี่ยคือระบบตำแหน่ง ไอ้ระบบตำแหน่งนี่แหละคือเส้นเวลาที่บอกว่าตั้งแต่ A ตั้งแต่ start and finish อะ A ใช่ไหม A A 0 A 0 A 1 A 2 A 3 A infinity รอบเนี้ย มันแชร์อยู่กับอะไรรู้ไหมมันแชร์อยู่กับ B 0 C 0ซ้ายขวาเลย ไอตัวแชร์นั่นแหละคือตัวที่ต้นถามมาว่าที่ผมบอกว่าแลไอดูดพลักนั่นแหละ ทำไมรอบนี้แม่ไอ้เหี้ยเกิดมาแบบ แม่งไม่เจริญเลยวะมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นเลยนะไม่มีทางเจริญ ครับ มันเป็นเลยไม่ต้องเหมือน เสร็จปุ๊บคำถามแล้วมันเป็นได้ยังไงไอ้ห่าก็ มึงอะไม่รู้หรอว่า ข้าง ลูกอะไรวะลูกทับทิมอะ ทับทิมอะมันจะมีเม็ดทับทิมในผลหนึ่งหน่วย ไอผลทับทิมนั่นแหละไอเมล็ดทับไอหนึ่งหน่วยในนั้นแหละแม่งมีตัวข้างเหมือนกับทุเรียน ไอตัว พลูอะพลูข้างมันแหละ นั่นแหละ มันก็คือ ดวงสว่างนั่นแหละที่แม่งอยู่ข้างๆเราและมันก็จึงบอกไงว่าทุกอย่างทั้งหมดเนี้ยครับมันไปกันเป็นแผงนะเว้ยมันไม่ได้ คุณคิดว่าเราจะไม่ต่ออยู่กับ อะไรวะปลาวาฬเหรอ ต้องไงครับ นั่นแหละ ผมหมายถึงระบบเกมที่เรนดอมภารกิจมาให้เรารัวได้เลยมันแปรผันและเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ที ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง ถูกต้องครับแสดงว่าเข้าใจได้สูงแล้วสูงเลยด้วยนะไม่ต่ำนะ เพียงแค่ทำให้มันรู้สึกพอมันรู้สึกอะแม่งจะนั่งดูอย่างนี้เลยที่ วันนี้ วันนั้นเลยเนี่ยจะนั่งดูอย่างเงี้ย นั่นแหละ คุณก็จะกลายเป็นถ้าคุณรู้แล้วเห็นไหมดูแล้วแล้วก็ ตัดตัวเองออกจากระบบ ไปสู่เป็นนักบวช แต่ตอนนี้สู่ระบบความเป็นนักบวชแม่งล้ำมาสู่ความเป็นปุถุชน เนี่ยถึงบอกมาว่า มันไม่ได้อาศัยแล้วนะ คือบอกว่ามันไม่ได้อาศัยตำราของเราว่าแล้วก็ครูบาอาจารย์แหละมันเป็นเองได้เลยปุถุชนนะ แล้วที่เป็นมากสุดคือต่างประเทศ เพราะอะไร เพราะวิธีการสอนของต่างประเทศมัน you and me มันไม่มีลำดับ ไม่มีเงื่อนไขมันมีแต่เปจ่ายแลก คนต่างประเทศเขาแลกกันอย่างเดียวเลยนะแม่งเสียดายกันจริง เนี่ย เสียดายมันเสียเลย อ้าวเจียแล้วแต่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นนะ สุดการอยากได้การอยากมีการอยากเป็นน่ะมันจะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ต้องได้ไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นเพราะมันคือ มันใช่ไปแล้วครับถึงจุดนั้นมันใช่ไปแล้ว เนี่ย ดีแล้วที่โต้ตอบขนาดนี้ได้เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้ว ใช่ว่า อย่ามีลูก ใช่อย่างเงี้ยแนะนำอย่ามีลูก แล้วใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับการรู้ ไป เข้าไปติดต่อใต้ลิงก์โปรไฟล์แล้วก็ไปขอ รูปแบบการหายอากาศ ไป นั่นแหละ นั่นแหละมันจะได้รู้สึก พอมันรู้สึก มันจะเข้าสู่อีก step หนึ่ง ความเข้าใจมีแล้ว ความเป็นจริงต่างหากที่จะเจอ มันเข้าใจไม่พอมันเจอความเป็นจริงปุ๊บแล้วแม่ง มันจะต้านทานไม่ไหวครับเพราะเจอความเป็นจริง แต่ว่าจริงคืออะไรเฮียแม่งแบบเดี๋ยวเป็นมะเร็งมั่งเดี๋ยว อะไร ไฟไหม้หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่บททดสอบนะ คือเรื่องที่ต้องยอมรับให้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าพอแม่งตอบแบบนี้ปุ๊บไอ้เหี้ย ไม่ต้องทำหาอะไรเลยชีวิตนี้ ไม่ต้องฝึก ไปใช้อากาศ ก้าวข้ามการฝึก ของอารมณ์ อารมณ์จังต้องมี อารมณ์ต้องมี ไม่มีอารมณ์มันไม่ได้ นี่สวนเลยเห็นไหม สวนในนี่เลยนะส่วนทางฝั่งของ นักบวชเลยเขาต้องไร้อารมณ์ เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มาละ จริงมันไม่ควรเจอกันเวลานี้หรอกเพราะว่ามันต้อง2 ทุ่มมันจะได้มีอะไรคุย <laughs> ถ้าไม่ได้มานี้ก็ไม่ได้เจอต่อไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้มาเวลาเนี้ย เซ็งไงผมแม่งเบื่อเยอะ มันช้า โอ้ช้า ใช่ต้องเจอจริงๆอีตอนเนี้ยแม่งก็อธิบายได้หมดแหละแต่ว่าเราเจอเจ็บกับปวดนะ เจอความรู้สึกจริงๆมันรู้สึกถึงความรู้สึกใช่ปะไอการเข้าใจอ่ะมันเป็นเพียงแค่